ข้าวเหนียวเม็ดใหญ่ๆอ้วนๆพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่น้อยลาย เอ้า มื้อนี้วันที่ 29 มีนาคม พ.ศ. 2566 เนาะค่ะพี่น้อง จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะ สำหรับข้าวเหนียวอายุสั้นนี่ก็ได้ เห็นบ่นี่ ยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง ลมก็สีดีๆเนาะ ก้มแล้วเด้อค่ะเด้อ หางใสแล้วนะ ถ้าแม่นอันนี้ว่าเพิ่นสิว่าพวมเมากำลังพอดีเมาค่ะพี่น้อง อีกบ่โดนก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง นี่เห็นบ่ ก็จะมีฮวงน้อยฮวงใหญ่ปนไปกันไปเนาะค่ะเนาะ นาปรัง เพราะลักษณะหว่าน หม่องถี่ก็สิฮวงน้อย หม่องห่างก็สิฮวงมุกจักหน่อย อีกหน่อยหนึ่งก็ปุ๋ยบ่ได้เต็มที่ตอนใดแม่พี่น้อง ไม่ได้เต็มที่เรื่องปุ๋ยเท่าไหร่ เพราะราคาแบบแพงแฮง อัปเดตให้เบิ่งตั้งแต่ทีแรกค่ะพี่น้อง ใกล้สิอวสานแล้วค่ะ ก็สิได้เก็บเกี่ยวแล้วหั้นนะ สำหรับคนที่เป็นเอฟซียายธรจั่งซี้ เพิ่นก็สิจอบเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ขามาจับใส่มือจั่งซี้ จั่งสิฮู้เด้ค่ะพี่น้องว่าเม็ดอ้วนส่ำใด เม็ดใหญ่ส่ำใด เป็นข้าวกินแซ่บ เหมาะกับคันแม่นนาปีก็ไปใส่นาดอนนาโคกจั่งซั้นแหมพี่น้อง มันได้เก็บเกี่ยวไว นี่เพราะว่ามันอายุสั้น ก็เลยเอามาลงนาปรังก็ได้ผลดีคือกันค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เม็ดอ้วนๆแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย โอ้ ดีอยู่ค่ะพี่น้อง อีกบ่โดนค่ะพี่น้อง บาดสิมาลงคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงกับบาดเกี่ยวพุ้นละเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะ ได้ผลดีทั้งนาปีและนาปรังค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวไก่น้อยลายเม็ดอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ไก่น้อยสีทองมันสิเม็ดน้อยๆ จ่อยๆ โอ้ เม็ดน้อยๆ ป้อมๆ คือข้าวญี่ปุ่น เดี๋ยวคลิปรุ่นยายธรสิพาไปเบิ่งไก่น้อยพันธุ์สีทอง คลิปนี้เบิ่งข้าวเหนียวไก่น้อยลายเม็ดอ้วนๆ ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ ขอบคุณทุกคนที่เบิ่งแล้วก็กดติดตามยายธรได้ค่ะเด้อ ชาวนาก็จะเว้าเรื่องข้าวคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า